สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาวาดอ่า หน้ากากจิงโจ้นะครับ ในในท่าให้นมลูกนะครับ มันมีลูกมันต้องเลี้ยงลูกบ้างนะครับ ก็เอายังไงดี เป็นท่านั่งแล้วกันเนาะ ก็ท่านั่งนะครับ ก็จะเป็นหัว ลำตัวขา ก็เป็นหัวนะครับ กลมๆ แล้วก็ยืดออกไปนะครับ มีหูขึ้นมา หัวโตไปไหมเอ่ย ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าช่องเราเน้นวาดให้มันหัวโตนะครับ เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่นะครับ รายละเอียดต่างๆของตัวการ์ตูนจะอยู่ที่ส่วนหัวเนาะ ดังนั้นเราก็วาดให้หัวโตๆนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็ท่านั่งนะครับ ก็จะมีคอลงมาเนาะ แล้วก็เป็นท่านั่งนะครับ นั่งก็จะหลังค่อมนิดนึงนะครับ แล้วก็ขา อืม ขาก็ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็วาดรูปจิงโจ้นะครับ ลูกจิงโจ้อยู่ในห่อผ้าแล้วกัน ขี้เกียจวาดตัว นี่ แล้วก็ มือข้างนี้ก็จะจับหัวลูกเอาไว้ นี่ก็เป็นหนึ่งในงานมโนของชาวเน็ตนะครับ ไม่รู้ว่ามโนกันไปได้ยังไงนะครับ ว่าจิงโจ้จะต้องมาให้นมลูกนะครับ แต่ว่าเราเห็นแก่ความพยายามในการมโนนะครับ เราก็เอามาวาดให้นะครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ก็วาดขวดนมนะครับ จุกนม อ่า จุกนมใหญ่ไปนิดนึง ไม่ใช่ใหญ่ องศาเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ จะขวดนมจะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นมือจับขวดนมอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มาวาดขวดนมก่อนนะครับ เพื่อที่จะวาดมือจับได้ง่ายๆปึ๊บ อ่า คราวนี้ก็เป็นมือจับขวดนมนะครับก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเนาะ ปึ๊บ ออกมา แก้มือนิดนึงนะครับ มือวางมือไม่ค่อยสวย ปึ๊บ มือต้อง ต้องงอมาด้านหน้านิดนึงนะครับ ให้มันเข้ากับลักษณะของแขน วาดตาให้ลูกจิงโจ้ด้วยนะครับ นี่ นะครับ เอาเป็นว่า งานนี้จิงโจ้มีลูกตาเหลือบมามองลูกมั่งดีกว่า เป็นตาดำๆแบบแต่ก่อนนี่มันไม่ มันจะดูไม่ออกนะครับว่ามันมองไปทางไหน อ่าละ ประมาณนี้เนาะสำหรับจิงโจ้ ให้นมลูกนะครับ วาดไปก็ได้แต่เกิดคำถามว่าเพื่อ <laughs> วาดเพื่อนะครับ วาดไปทำไมนะครับจิงโจ้ให้นมลูก แต่ก็นะครับงานมโน ของชาวเน็ตนะครับ เป็นเรื่องเฮฮาก็ว่ากันไป กับอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคำถามนะครับว่า จะวาดหรือไม่วาดนะครับ เป็นคำสั่งพิเศษนะครับ ไม่วาดก็ ไม่ได้นะครับ คำสั่งพิเศษนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า มีลูกตาด้วยนะครับ เว้นแววตาไว้นิดนึง นี่ วันนี้เป็นแบบว่างานจิงโจ้น่ารักหน่อยนะครับ มีลูกตากลมๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ตายิ้ม วันนี้ก็เอามันไปเลยนะครับ แบบว่า ปากกาด้ามเดียวตัดเส้นไปเลยนะครับ ดูท่าน่าจะ ตัดได้หมดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ อ่ะ และแล้วก็เสร็จด้วยปากกาด้ามเดียวจริงๆนะครับ อ่า มีคำสั่งบอกว่าให้เขียนคำว่า ให้จิงโจ้ให้นมลูกด้วยนะครับ เขียนยังไงดีเนาะ อ่า แล้วเราก็มาทำให้มันหนาขึ้นนะครับ ปึ๊บ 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 นี่ฝีมือการเขียนหนังสือ เขียนตัวหนังสือที่ไม่ได้เรื่องมากๆนะครับ แต่ว่าทำยังไงได้ก็ต้องเขียนนะครับ แล้วก็ตัดเส้นปากกาไปปุ๊บ โจ โจ คำว่าโจแล้ว ปึ๊บ จริง จริง อ่าจิงโจ้จิงโจ้ ให้นมลูก ก็เขียนคำว่าลูกไปก่อน แล้วก็ลอลิง สระอู นม ให้ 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 ชอบ อันเนี้ย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัดเส้นนะครับ ภาพจิงโจ้ให้นมลูกนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าหลังจากลบเส้นดินสอแล้วเราจะมา ระบายสีกันนะครับกับจิงโจ้ให้นมลูก นะครับ หน้ากากจิงโจ้จาก The Mask Singer นะครับสวัสดีครับ